มากกว่าคำว่าคู่ทุกข์คู่ยากค่ะพ่อรองเค้ามูลคดีใช้คำนี้แทนความผูกพันที่มีต่อแม่ทุม ปทุมวดี โสภาพรรณ เพราะตลอดเวลาครองชีวิตคู่กว่า 50 ปีผ่านร้อนผ่านหนาวโดยเฉพาะช่วง 8 ปีหลังที่แม่ทุมต้องเข้ารับการรักษาตัวจากโรคไทรอยด์เป็นพิษและโรค ALS ที่เซลล์ประสาทเกี่ยวกับการควบคุมการเคลื่อนไหวนั้นตายไปก่อนอายุขัย ทำให้แม่ทุมสูญเสียความทรงจำและทำได้เพียงนอนบนเตียงผู้ป่วยค่ะ แม้เป็นเรื่องที่ยากลำบากที่สุดของครอบครัวเค้ามูลคดีแต่สิ่งที่ทุกคนจดจำได้ดีคือภาพความรักความอบอุ่นของครอบครัวทั้งลูกสาวยุ้ยปัทมวันที่ไปเยี่ยมไม่ขาดและคอยอัปเดตอาการของคุณแม่ผ่านโซเชียล ส่วนพ่อรองเค้ามูลคดีเมื่อมีเวลาว่างจะรีบไปเยี่ยมแม่ทุมทันทีค่ะโดยบอกว่าต้องไปหาแค่ครึ่งชั่วโมงก็ยังดีแม้ว่าแม่ทุมจะรับรู้หรือไม่ก็ตามเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างที่อยู่เคียงข้างและต่อสู้กับโรคร้ายไปด้วยกันจนถึงที่สุด เมื่อช่วงเช้าวันนี้ใน IG สรรเสริญเค้ามูลคดีลูกชายของแม่ทุมพ่อรองได้โพสต์ข้อความว่านางฟ้าของฉันกลับสู่สวงสวรรค์แล้วพร้อมโพสต์ภาพคู่ตนเองกับคุณแม่ถือเป็นการแจ้งข่าวการจากไปของแม่ทุมค่ะหลังจากรักษาตัวมานานกว่า 8 ปีและเพิ่งผ่านวันครบรอบแต่งงานพ่อรองแม่ทุม 52 ปีมาเพียงไม่กี่เดือน ขณะที่โลกโซเชียลโพสต์อาลัยพร้อมรำลึกถึงผลงานของแม่ทุมในฐานะคนบันเทิงมากฝีมือผู้เริ่มต้นเส้นทางจากการเป็นนักร้องในวงดนตรีของพรภิรมย์ซึ่งเป็นวงดนตรีระดับแนวหน้าเมื่อ 50 ปีก่อนจากนั้นฝากผลงานการแสดงละครกว่า 70 เรื่องและภาพยนตร์กว่า 40 เรื่องค่ะ โดยวันนี้ครอบครัวจะเคลื่อนศพไปประกอบพิธีที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนมีพิธีรดน้ำศพในเวลา 16 นาฬิกาค่ะ